การป้องกันกำจัดโรคราดำทุเรียนโรคราแป้งในต้นทุเรียนด้วย IS และ FK1 เช่นเดียวกับพืชอื่นๆ ต้นทุเรียนอ่อนแอต่อโรคเชื้อรา เช่น โรคราดำและโรคราแป้ง ซึ่งทำให้คุณภาพและผลผลิตของผลลดลงอย่างมาก IS ใช้เทคนิคการควบคุมไอออน เป็นสารประกอบอินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันและกำจัดโรคเชื้อราในพืช การใช้ IS ให้ผสม 50 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร แล้วฉีดพ่นที่ต้นทุเรียน ซึ่งจะช่วยป้องกันและกำจัดโรคราดำและราแป้ง ซึ่งเป็นโรคเชื้อราทั่วไปที่ส่งผลต่อต้นทุเรียนได้ IS ทำงานโดยสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นศัตรูต่อการเจริญเติบโตของเชื้อรา โดยไม่ทำลายต้นไม้หรือสิ่งแวดล้อม FK1 เป็นปุ๋ยฉีดพ่นทางใบที่มีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แมกนีเซียม สังกะสี และสารลดแรงตึงผิวสารอาหารเหล่านี้จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของต้นทุเรียนและช่วยเพิ่มผลผลิตได้สูงสุดในการใช้ FK1 ให้ผสม 50 กรัมของถุงแรกและ 50 กรัมของถุงที่ 2 ซึ่งบรรจุอยู่ใน FK1 1 กล่องที่มีน้ำหนัก 2 กิโลกรัม ในน้ำ 20 ลิตรคนให้ส่วนผสมละลายแล้วนำไปฉีดพ่นที่ต้นทุเรียน FK1 ถูกดูดซึมโดยใบและนำไปใช้กับต้นไม้ได้ทันที โดยให้สารอาหารที่จำเป็นต่อการผลิตผลไม้คุณภาพสูง การใช้ IS และ FK1 เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนสามารถป้องกันและกำจัดโรคราดำและโรคราแป้งได้ในขณะเดียวกันก็เพิ่มผลผลิตสูงสุด สารประกอบอินทรีย์เหล่านี้ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมและไม่เป็นอันตรายต่อต้นไม้ จึงเหมาะสำหรับการปลูกทุเรียนสิ่งสำคัญคือต้องสังเกตว่าควรปฏิบัติตามอัตราการผสมอย่างแม่นยำเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ด้วยการผสมผสานการป้องกัน ชาวสวนทุเรียนจึงสามารถผลิตผลไม้คุณภาพสูงที่ตอบสนองความต้องการทั่วโลกได้
ปุ๋ยทางใบ FK1 คุ้มค่า โตไว ใบเขียวเข้ม เปิดตาดอก เร่งราก ช่วยติดผล เพิ่มผลผลิต ผลโต คุณภาพดี ทนแล้ง ทนโรค ปุ๋ยทางใบ FK1 ใช้ได้กับทุกพืช เห็นผลไวชัวร์ 100% คุ้มค่าบรรจุ 2 กิโลกรัม ใช้ได้ 5-10 ไร่ ของแท้ต้องมีทะเบียนจากกรมวิชาการเกษตร ธาตุอาหารหลักสูงกว่า สูงกว่าปุ๋ยอินทรีย์น้ำชัวร์ สูงกว่าอะมิโนทุกชนิดชัวร์ สูงกว่าน้ำหมักทุกชนิดแน่นอน ส่งเข้าตรวจกับห้องแลบ เปรียบเทียบได้เลย มีไนโตรเจนสูง พืชจึงโตไวที่สุด สร้างคลอโรฟิลล์ใบเขียวเข้ม สร้างพลังงานให้พืชสูงสุด มีฟอสฟอรัสสูง ฟอสฟอรัสคือเบอร์หนึ่งที่จะทำให้ระบบรากแข็งแรง และเปิดตาดอกเร่งติดผลดีกว่าอาหารเสริมพืชชัวร์เพราะนี่คือธาตุอาหารหลักตรงๆ มีโพแทสเซียมสูง โพแทสเซียมคือที่สุดของการเพิ่มผลผลิตและต้านโรค พืชโตไว น้ำหนักดี มีคุณภาพ มีแมกนีเซียมสูง และยังมีซิงค์สูง ยังมีสารลดแรงตรึงผิว และสารจับใบในตัว ปุ๋ยทางใบ FK1 คุ้มค่า โตไว ใบเขียวเข้ม เปิดตาดอก เร่งราก ช่วยติดผล เพิ่มผลผลิต ผลโต คุณภาพดี ทนแล้ง ทนโรค หากท่านกำลังมองหาโรงงานเพื่อผลิตปุ๋ยและยา พร้อมกับต้องการสร้างแบรนด์สินค้าเป็นของตัวท่านเองโปรดฟังทางนี้นะคะ บริษัท IFK Lab รับจ้างผลิต รับสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้า OEM ODM ผลิตปุ๋ยเพื่อขายในประเทศ ผลิตปุ๋ยเพื่อการส่งออก และรับตัวแทนจำหน่าย มีบริการให้ลูกค้าเลือกแบรนด์สินค้าที่เราจดหรือเตรียมไว้แล้วเพื่อความรวดเร็วในการที่ลูกค้าจะสามารถออกผลิตภัณฑ์ให้พร้อมจำหน่ายได้อย่างรวดเร็ว หรือบริการจดแบรนด์ใหม่ตามความต้องการของลูกค้าก็ได้เช่นกันนะคะ เราให้บริการทุกอย่างครบจบในที่เดียวนะคะ บริการตั้งแต่ขึ้นทะเบียนปุ๋ย ผลิตภัณฑ์ ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยเม็ด ยาปราบศัตรูพืช และเราบริการขึ้นทะเบียนการส่งออกให้กับลูกค้าด้วย ผลิตตั้งแต่ต้นจนจบด้วยโรงงาน 3 โรงงานที่ได้มาตรฐาน ISO และเรามีห้องแลบมาตรฐาน ISO/IEC 17025 หลังจากที่เราผลิตขึ้นทะเบียนสินค้าให้กับลูกค้าแล้ว ลูกค้าจะได้รับผลิตภัณฑ์ที่พร้อมจำหน่ายในราคาย่อมเยาแต่คุณภาพสูง เพราะเราคือโรงงานผู้ผลิตขนาดใหญ่ที่เราให้บริการรับจดสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้าเป็นหลายร้อยแบรนด์แล้วนะคะ ที่ผลิตกับโรงงานของเรานะคะ เราบริการดูแลลูกค้าอย่างต่อเนื่องที่สำคัญ เราให้บริการข้อมูลเชิงวิชาการด้านการเกษตร ให้กับลูกค้าที่มาจ้างเราผลิต เพื่อให้ลูกค้าสามารถมีความรู้ไปแนะนำลูกค้าของตัวท่านเองได้อีกต่อหนึ่งด้วยนะคะ สินค้าที่ออกจากโรงงานของเราจะได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายจากกรมวิชาการเกษตร ห้องแลบของเราได้มาตรฐาน ISO/IEC 17025 นอกจากนั้นนะคะ เรายังให้บริการวิเคราะห์ดิน ปุ๋ยพืช รวดเร็วแม่นยำ ได้รับบริการภายใน 96 ชั่วโมงนอกจากนั้นนะคะ การตรวจสอบคุณภาพปุ๋ยของเราทุกล็อต ตรวจสอบวิเคราะห์เคมีและคุณภาพของปุ๋ยเข้มงวดทุกล็อต ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย เครื่องจักรของเราทันสมัยและควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะคะ เราผสมปุ๋ยเนี่ยเราเบ้าทีละกระสอบ ไม่ได้ผลิตทีละเยอะๆแล้วมาตักแบ่งลงกระสอบนะคะ ไม่นะคะ สายพานการผลิตออกมาลงกระสอบเนี่ยตรวจสอบมาตรฐานทุกกระสอบที่บรรจุได้เลือกได้ตั้งแต่บรรจุ ถ้าเป็นแบบเม็ดก็ 25 โลหรือ 50 กิโล ถ้าเป็นแบบน้ำก็เริ่มต้นตั้งแต่ แล้วแต่ความต้องการของลูกค้านะคะ พูดง่ายๆ แค่สั่งเราทำให้ลูกค้าได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ มาตรฐานการผลิตของเราระดับสากล ISO 9001/2015 นะคะ เราบริการขึ้นทะเบียนและจดเครื่องหมายการค้า ออกแบบโลโก้ บรรจุภัณฑ์ ฉลากสินค้า สติกเกอร์โบชัวและสื่อสิ่งพิมพ์ที่สำคัญนะคะ เราออกแบบให้ลูกค้าถูกต้องตามกฎของกรมวิชาการเกษตรนะคะ เวลานำสินค้าของเราไที่เราผลิตให้ไปขายเนี่ยรับรองถูกกฎหมายขายได้อย่างสบายใจแน่นอนนะคะ เรามีบริการแพ็กเกจจิ้งและ Delivery คือการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าจากโรงงานไปถึงปลายทางที่ลูกค้าเป็นผู้แจ้งเรานะคะ กลุ่มบริษัทของเราประกอบด้วย 3 กลุ่มนะคะ มี IFK Lab เนี่ยจะเป็นบริษัทที่วิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ และให้ข้อมูลเชิงวิชาการโดยเฉพาะโรงงานของเราก็คือบริษัท Ionic เป็นโรงงานผู้ผลิตปุ๋ยรายใหญ่อันดับต้นๆของประเทศไทยนะคะ แล้วก็กลุ่ม FK Group นะคะ เป็นผู้ค้าปลีกค้าส่ง รับ OEM ODM แบรนด์นะคะ หากท่านต้องการที่จะผลิตสินค้าด้วยแบรนด์ของตัวท่านเอง โปรดไว้วางใจเรานะคะ บริษัท IFK Lab สัมผัสความเป็นผู้นำทางธุรกิจเกษตร แค่คุณมีฝันเริ่มที่เรา เราพร้อมมอบโอกาสและผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพด้วยมาตรฐานระดับสากลให้กับลูกค้าทุกท่าน สนใจสร้างแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเอง ทั้งปุ๋ยและยาติดต่อเราได้นะคะที่เบอร์ 0905928614 0905928614 หรือจะสอบถามข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจสร้างแบรนด์และผลิตจำหน่ายสินค้ากับโรงงาน ติดต่อเราได้ เราพร้อมให้คำแนะนำลูกค้าทุกๆท่าน.